และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นี่คือรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Advance Paris นะครับ นั่นคือรุ่น เอ สิบ Classic นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Integrate Amp เนี่ยระดับ High End ในช่วงงบเนี่ยไม่เกินแสนนะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับมีหลอดและเป็น VU Meter ที่สง่างาม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยี Hybrid Integrated Amp นั่นเองนะครับ ภาคปรีเป็นหลอดนะครับเบอร์ สิบสอง เอ ที เจ็ด นะสองหลอด แยกอิสระซ้ายขวา นะครับ แล้วภาค Power เนี่ยเป็น Solid State ซึ่งให้พละกำลังเนี่ยที่มหาศาลกำลังสำรองดีมากกำลังขับที่ แปด โอห์มนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ Class เอ บี นะครับและลงไปที่ สี่ โอห์มเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ Class เอ บี นั่นเอง จริงๆ ลงไปได้ถึง สอง โอห์มเลยด้วยซ้ำไปนะครับ และที่พิเศษมากกว่านั้นนะครับ นั่นคือฟังก์ชัน High Bias นั่นเองนะครับ ที่พอเราเปิดสวิตช์ High Bias เนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็น Class A แท้ๆในช่วงวัตต์แรกนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราปรับสวิตช์ High Bias เนี่ยช่วงแรกการทำงานของเขานะครับจะเป็นช่วง Class A ในช่วงวัตต์แรกๆทำให้ตัวโน้ตแรกๆเนี่ยมีความกลมกล่อมหวานยิ่งขึ้นได้บุคลิกของความเป็นแอมป์ Class A นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็เป็น Class เอ บี ที่มีพละกำลัง ซึ่งตัวนี้เป็นเสน่ห์ในรูปแบบที่ท่านสามารถมีครบได้เลยทั้ง สอง รูปแบบนะครับ ต่อมาก็คือฟังก์ชันการเชื่อมต่อของเขานะครับ ทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลเนี่ยเรียกว่าครบครันเลยนะครับว่าจะเป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เอาไว้เล่นกับทีวีได้ เอ อาร์ ซี นะฮะ หรือว่าจะเป็น Optical นะครับ ยู เอส บี นะครับ ช่องการเชื่อมต่อที่เป็น Coaxial หรือ Analog เนี่ยก็มีทั้ง อาร์ ซี เอ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ ต่อ sub ได้ถึง สอง ลูกด้วยซ้ำไปนะครับ และยังต่อ Subwoofer ได้ถึง สอง ลูกด้วยกัน พร้อมกับ Phono Stage เนี่ยทั้งหัวเข็ม เอ็ม เอ็ม และ เอ็ม ซี นะครับ ท่านที่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยก็สามารถ Connect ได้เลยและได้คุณภาพเสียงเนี่ยที่ดีมากๆนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีช่องต่อ Headphone Amp อีก เรียกว่าการใช้งานเนี่ยครบครอบคลุมในทุกรูปแบบในปัจจุบันนั่นเองนะฮะบุคลิกเสียงของตัวนี้นะครับจากภาคแอมป์ที่เป็นไฮบริดนะครับให้เสียงที่มีความหวาน มีความนวลเพลงร้องสะอาดกลมกล่อมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราฟังดนตรีที่หลากหลาย แล้วก็เราต้องการความสนุกยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่ามีพละกำลังมี dynamic จากภาค Solid State เนี่ยที่สนุกมากๆนะครับเรียกได้ว่าฟังได้อย่างครอบคลุมทุกแนวเพลงอีกด้วยกันนะฮะนอกเหนือจากคุณภาพเสียงนะครับที่เป็นระดับชั้นเลิศนะครับ การดีไซน์ของเขาเนี่ยยังสวยหรูด้วยซ้ำไปนะครับทำให้การฟังเพลงของท่านเนี่ยมีความสุขทั้งการมอง ทั้งการฟัง ทุกการสัมผัสจะสัมผัสกับแอมป์ที่มีความเป็นศิลปะประติมากรรมนะครับทั้งดีไซน์และงานสร้างที่โครงสร้างที่แข็งแกร่งนั่นเองนะครับและสำหรับ Advance Paris เอ สิบ Classic นะครับเสียงจะไพเราะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันได้เลยในคลิปนี้
เรามาทดสอบ Advance Paris รุ่น เอ สิบ Classic นะครับ เล่นกับลำโพง พี เอ็ม ซี นะครับ Prodigy ห้า มาทดลองฟังเลยครับ